จริงๆอันนี้มันคลิปกัปตันกัปตันต้องแนะนำตัวนะ
อ่าสวัสดีครับผมกัปตัน BLACKDOOR วันนี้เราจะมา cast เกมเกมอะไรวะ
<laughs> Breach and Clear
เออ
เป็นเกมแนว Tactical Shooting Simulator ก็ได้ เพราะว่ามันเป็นเกมที่ไม่ใช่ เอฟ พี เอส เดินบู๊ยิงอย่าง Battlefield เป็นเกมที่ใช้สมองนะครับ วันนี้กัปตัน BLACKDOOR จะพาพวกคุณมาเล่นเกมใช้สมองกัน คุณอาจจะไม่เชื่อว่าเขามีสมอง
<laughs>
แต่เขามีสมองนะครับ
เยนเคพูดเหมือนด่ากูเลยวะ
<laughs> โอเคกับเกม Breach and Clear นะครับ ซึ่งกัปตันเคยต้องเกมนี้มาแล้วนะครับ บอกกันตรงๆเลย กัปตันเคยต้องเกมนี้มาแล้วก่อนหน้าที่
ใช่ครับมีตั้งแต่ Android อ่ะ
ก่อนหน้าที่ผมจะได้ซื้อของแท้ครับ ส่วนว่าเขาจะไปต้องมาด้วยของแท้ของปลอมอันนั้นมันเป็นเรื่องของเขานะครับ ถ้าเขาต้องของแท้ก็เรื่องดี แต่เขาต้องของปลอมเขาก็เหี้ยแค่นั้นจบนะ
ประเด็นคือกลางเดือนแล้วไงไม่มีตังค์ซื้อไง
โอเคก็คือถ้าเกิดในรายละเอียดเกมกัปตันจะรู้มากแล้วก็กัปตันจะรู้มากว่าไหม
รู้มากไม่เหมือนด่าเลยว่ารู้มาก
เอาเป็นว่าเขาเคยต้องเกมนี้มาพอสมควรแล้วนะครับ เขาจะเข้าใจระบบ gameplay ผมก็เลยให้
อ๋อ
Breach and Clear เขาเป็นหน้าที่ cast ไปแล้วกันนะครับ แล้วผมจะคอยบรรยายคร่าวๆ โอเค
เอาง่ายๆเสือก เล่นมังเว้ยเล่นมังเว้ย
โอเค นี่กัปตันเราจะพามาเราทำอะไรกันเนี่ย
ก็จะสร้าง squad ใหม่
อ่ะจัดไปเลยครับก็คือมันจะสามารถเลือกทีมได้ว่าอย่างนั้น
เอ้ยห้าสิบ
สร้างทีมได้อืม
ใช่ผมชอบเน้น speed ไงแบบเร็วเข้าไป ซี คิว บี ของผมจะเลือกอาร์
อืมอืม
เอ เอส เอฟ ก็คือหน่วยรบพิเศษของกองทัพบก
อืม อ๋อ
อ่าอันนี้เราจะมา
อันนี้เลือกหน้าคงไม่มีอะไรมาก
อ่า
อืม
เลือกหน้าอ่าผมจะให้ตัวเนี้ยเป็น
อ๋ออันเนี้ยเหรอคลาส
อ่าใช่พวกนี้จะเป็นคลาสต่าง
อันนี้ กัปตันรู้หมดเลยป่ะว่าหกคลาสเนี่ยคืออะไร
ๆอ่ารู้ไม่เยอะเพราะผมเล่นแค่
ไม่เอาแค่คร่าวๆสำหรับน้องที่เขาเข้ามาดูว่าเอ้ย Breach and Clear ยาสระผมและผงซักฟอกเนี่ย เฮ้ย ถ้าเขาจะเล่นเขาคือเขาภาษาอังกฤษเขาไม่ได้อยู่แล้วไง แต่ถ้ากัปตันไกด์ได้เนี่ย
อืม
ไกด์เลย เขาจะได้มาเป็นการรีวิวไปด้วยไม่ได้ดูเป็นอะไร
อ่าแนะนำเลยในทีมอ่ะมันต้องมีอย่าง
เออ อย่าง fire team อย่างเงี้ยคืออะไรจู่โจม
เออ fire team leader ก็คือเป็นหัวหน้าทีมไง
อ๋อ
เออแต่คือ skill แต่ละมันจะต่างกันนะคือผมไม่ค่อยได้เล่นแบบ
อ๋อ Weapon Secret อะ
ฮะ
หัวหน้าอาวุธ ถ้า ถ้า
Weapon Secret ก็แบบพวกแบบผู้เชี่ยวชาญอาวุธแบบ
อ๋อ
คอยดึงเกมไว้อะคอยแบบเป็นตัวสาดกระสุนน่ะ
อ่าอ่า Breacher เนี่ยผมรู้ เพราะว่า Breacher เนี่ยมี
เออ
skill นี้ใน Insurgency น่าจะเป็นพวกระเบิดเยอะ
ใช่ ใช่ใช่เป็นพวกแบบคอย
อืม
แบบ
Direct Action น่ะ
ไม่รู้อ่ะพี่ไอ้ไดใน Action กับไอ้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 เฮียเนี่ย
อ๋อ Medic นี่คงไม่ต้องอธิบายหมอแน่นอนอ่ะกัปตันเลือกเลยเดี๋ยวจะกินเวลาคลิป
เออผมไม่รู้ไง เออหมอ เออไอ้ตัวนี้
อ๋อ ไอเลือกตอนแรกนะมันเป็นเหมือนว่าประมาณค่าตั้งต้นใช่ไหม
ใช่ใช่
เออว่าแบบคุณจะให้ speed เน้นมาก่อน คุณจะให้ Attack เน้นมาก่อน
ใช่
อันนี้อันนี้ที่ต่างเฉยๆนะเมื่อกี้ผมจำ status ไม่ได้
อ่า
อ๋อ ผมก็คิดว่ามันให้ custom customize ทีละตัวทีละตัวเลย อ๋อ มันให้เลือกแค่นี่ เออ น่าสนใจเว้ย ไม่น่าเชื่อว่าเกมใช้สมองกัปตันแม่งจะเล่นได้
อ๋อชิบหายแล้วได้
มาโอเค
เอาเป็นว่าอันนี้เป็นของพี่เชใช่ไหม
ใช่ใช่ที่ผมเล่นไว้
อ่า
กูบอกกี่ทีแล้วว่าเรียกชื่อกูให้เรียกว่า Chev Chelioos
เอางั้นผมจะผ่านตังคุณให้เรียบไปก่อน ผมจะเริ่มด้วยการแต่งปืนมันจะมีปืน เอ็ม สี่ นะผมจะซื้อ optic
เอาที่คุณสบายใจครับกัปตัน
อ่าผมจะซื้อ red dot มาสี่ตัว
อืม
แต่งให้สี่ตัว เน้น red dot กับ
โอเคครับ
grip ถ้าเกิดมีตังก็เอา grip ถ้าเกิดไม่มีตังก็ติดที่คาดผมอย่างเดียวไปพอ
ไอ้ยาเล่นมุกไอสัตว์
ไอ้ยะ ติดไป อืม
ผมเล่นไปแล้วส่วนหนึ่งผมจะอธิบายคร่าวๆก็คือเกมนี้จะเป็นแนวแนว turn based ซึ่งบอกเลยว่าเกมนี้ผม roguelite เข้าไปด้วยนั่นคือ bot จะสุ่มเกิด นั่นคือยกตัวอย่างใน section หนึ่งคุณคุณเล่นครั้งแรก bot เกิด สอง ตัว แต่ในครั้งที่ สอง มันอาจจะไม่ใช่ สอง ตัว
ใช่
แล้วจุดที่ bot ยืนอยู่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะยืนอยู่ตรงนั้นจริง bot จะมีการสามารถ move ไปในส่วนของที่กำบัง และจะทำให้เราจู่โจมเขายากขึ้น
อืม
เกมมันเลยจะต้องใช้ยุทธวิธีในการอัพค่า status ต่างๆ ที่กัปตันแม่งเนี่ยกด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 ไปเนี่ยนะครับก็หลายๆหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมจะต้อง
ชิบหายไปปวกเลยเนี่ย
customize เยอะขนาดนี้ ซึ่งเกมผงซักฟอกและยาสระผมเนี่ย อย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่มึงเป็นอะไรกับชื่อเกมวะ
ฮาว่ะ
เกม Breach and Clear เนี่ยก็คือมันเป็นเกมแนวยุทธวิธีจริงๆนะครับ เดี๋ยวกัปตันเล่นแล้วเราจะรู้ เกมนี้บอกตรงเลยว่ากัปตันแนะนำผมมา ผมติด <laughs> ผมติดอยู่ประมาณ
เออ
สาม ชั่วโมง โอเค
ผมบอกว่าพี่เกมเนี้ยแม่งโดนเหรอพี่ เฮ้ยมันก็เป็นเกมแบบไร้สาระมั้งเฮ้ย
ผมเป็นคนไม่ชอบ ผมเป็นคนไม่ชอบเกมแนววางแผนเรียลลิตี้หรือเป็นแบบ turn-based roguelite อะไรประมาณนี้อยู่แล้ว แต่พอ
อ่า
มาเจอเกมยาสระผมแล้วผงซักฟอกเนี่ย ผม
ขอร้องเถอะ
ผมรู้สึกโอเคเลย มากัปตันเสียเวลามาเยอะแล้วร่วม สิบนาที
อ่า
มากัปตันจัด solo แบบ mission แรกเลย
เราจะมาเล่นใน อัฟกานิสถาน
โอเค
normal เพราะผมไม่ค่อยเล่น easy
อ่ะ จัดไป
โอเค
launch กันเลย โอเค อ่ะ อันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้คือมาถึงตอนแรกมันจะให้เราเลือกจุดเกิด
อ่า โอเค อ๋อ มันเป็นเหมือน set team
ใช่ set team
ใช่ใช่เออตรงนี้ set team
มันจะอันนี้เป็นมุมมองสามมิติ
อ่า
แต่ผมไม่ชอบผมชอบเป็นมุมมองสองมิติ
อืมคลิก อืมคลิกขวาใช่ไหม
ก็คือเป็นแค่นี้
คลิกขวาหรือคลิกซ้ายอืมเพื่อแล้วก็ขยับเมาส์เพื่อเลื่อนไปมาใช้
คลิกขวาเพื่อเลื่อนไปมา อ่าไอ
ดับเบิลยู เอ เอส ดี ก็ได้ อืม แต่แล้วแต่ถนัด
อ๋อผมไม่ถนัดเออ ผมติดเคาน์เตอร์ภาคแรกๆอ่ะ เออ ต้องใช้ลูกศร
อ่า โอเค
A A ผมจะให้ลงมาสองคนไฟไฟ
อืม
lead กับ medic
medic
B ผมก็จะให้ไปสองคนเพื่อที่ว่าแยกกัน
เออ
แต่ผมจะดึงความสนใจไปที่ A ก็คือใช้ shotgun ในการเปิดประตู
ครับ ครับ
แต่ B ผมจะใช้ normal ก็คือเปิดประตูเข้าไปธรรมดา
โอเค now planning phase หนึ่งเนี่ยนะครับ อย่างที่ผมบอกว่ามันจะเป็นกึ่งกึ่ง turn based นะครับ ก็คือจริงๆ ถ้า turn based มันจะต้องเราเดินได้ศัตรูเดินได้ แต่อันเนี้ยจริงๆ แล้วอ่ะเราจะเดินเอง แต่ว่าศัตรูมันจะ move ไปอย่างอย่างที่ผมบอกเกมมันจะผสมความเป็น roguelite อยู่ในตัวก็คือศัตรูมันจะสุ่มเกิดนะครับ
ใช่
อืม ก็คือเราบอกอะไรมากไม่ได้จริงๆ เราไปดู gameplay จริงๆดีกว่า
อืม
ตรงนี้ก็คือมันจะกำหนดได้จุดมุ่งไอจุดขาวๆทั้งหมดเนี่ยก็คือสามารถคลิกให้แต่ละหน่วยเอ้ยแต่ละนาย
แต่ละคนเนี่ยเออ
เดินไปได้นะครับ แล้วก็อ่าเดี๋ยวให้กัปตันเล่นให้ดูแล้วเดี๋ยว
มันเดินได้สองจังหวะนะ
อ่าแล้วเดี๋ยวให้กัปตันเล่นให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวผมอธิบายคร่าวๆเนี่ยคลิกไปแล้วก็จะมากำหนดกำหนดเขาเรียกว่าอะไรวะ
อ่า นี่ กำหนดมุมมองของการมอง
อ่าประมาณนั้นนะครับเพื่อที่จะให้เขา
อ่า
cover ซึ่งกันและกันอะไรประมาณนี้ ซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าในห้องนี้ที่กำกำลังกัปตันกำลังจะจู่โจมเข้าไปเนี่ย อาจจะมีศัตรูหรือไม่มีไม่รู้
ใช่
ลองนึกถึงสถานการณ์จริงคุณกำลังจะบุกเข้าไปในสถานที่สถานที่หนึ่งคุณไม่มีสิทธิ์รู้เลยว่าศัตรูอยู่กันเท่าไหร่ตัวประกันอยู่ตรงไหนเขาอยู่ตำแหน่งใดตำแหน่งไหน
อืมใช่แล้ว
ตำแหน่งไหนนะครับเกมนี้อย่างที่บอกว่าเป็นเกมใช้สมองไม่น่าเชื่อว่ากัปตันจะเล่นได้
<laughs> ด่าเยอะ
<laughs> โอเคเรามาดูกันว่าเฟสที่หนึ่งกัปตันเขาจะวางแผนยังไง
คือที่ผมเดินอย่างเงี้ย
ยังไงครับเนี่ยกัปตัน
คือที่ผมเดินอย่างเงี้ยที่แบบว่ากดติ๊กติ๊กเคียอะไรเยอะแยะเนี่ยที่แบบมองไปมองมาคือเวลาการเดินเนี่ยกว่าจะถึงจุดหมายสุดท้ายเนี่ย
อ่า ครับ ครับ
จะให้มันแบบว่า control ไปว่าเอ้ยมาถึงจุดแรกมึงมองตรงๆไปนะ
อืม
จุดที่สองมึงก็มองตรงๆไปจุดที่สามมาอยู่ตรงนี้จุดปุ๊บ
อืมอืม
เอียงออกไป
อืม
เพื่อให้เป็นเกาะขึ้นมาไงเพื่อแบบว่าเออเรามีกำบัง
อ่าใช่ไอคอนแบบนี้ก็คือหมายความว่าพลทหารเราอยู่ในที่กำบังโอกาสโดนโจมตีก็จะมีน้อยถึงไม่มีเลยนะครับ
ใช่
แต่ถ้าเกราะเป็นครึ่งเดียวก็คืออาจจะหลบเป็นแค่ประมาณใต้โต๊ะซึ่งอาจจะเสี่ยงโดนกระสุนปืนได้อยู่อะไรประมาณนี้นะครับ
ใช่
จะเป็น gameplay ประมาณนี้เบื้องต้นใครที่พูดเลยว่าถ้าใครที่เป็นแนวแฟน fanboy แบบพวก Call of Duty แล้วก็ Battlefield อ่ะคุณลืมเกมยาสระผมกับ อะไรนะ กับผงซักฟอกนี้นะครับ
เออ
Breach and Clear
โอ้
Breach and Clear ไปได้เลยเพราะว่ามันเป็นเกมยุทธวิธีจริงๆแต่ว่ามันปนความน่าสนใจไว้อยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูเฟสแรกกันเลยดีกว่ากัปตัน
อนาถ อนาถชื่อเกมใช่ไหม อ่ะ
Breach บึบบึบ ไอ้ยะเฮ้ยกัปตันปลดล็อก achievement ให้ผมด้วยอ่ะเนี่ยครับก็คือเราจะบุกเข้าไปอย่างที่บอกว่าเราจะไม่รู้เลยว่าศัตรูอยู่ตรงไหนอ่า เยี่ยม เท่าที่ดูมีกัปตันนายที่สองที่ทำหน้าที่ medical นะครับมีเอ่อเสียโดนยิงบ้างเล็กน้อยแต่ว่ายังได้อยู่นะครับเขายังพอไหวอยู่โอเคเราจะมาดู
อืม
กันต่อว่ากัปตันจะเอายังไงกันในส่วนของเฟสที่สอง
หลักการง่ายๆถ้าเกิดเราดูหนังบ่อยๆเนี่ยเราจะรู้ไงว่าเอ้ยมันต้องเข้ายังไง มันต้องไปมุมไหน
อืม
แต่ละคนต้องวางยังไง
กัปตัน หลายๆคนนะแบบเอ้ยกัปตันใช้ใช้ใช้ฉายาตัวเองในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กบน YouTube ว่ากัปตัน BLACKDOOR ถามว่าเขาเป็นทหารไหมเขาไม่ได้เป็นทหารนะครับเขาเป็นช่างยนต์ธรรมดาเขาเป็นช่างไฟฟ้า
ไม่เป็น ช่างไฟช่างไฟช่างไฟแหมช่างยนต์
เขาเป็นช่างไฟฟ้าธรรมดาแต่ว่าเทคนิคต่างๆเนี่ยเขาศึกษาจากการอย่างที่เขาบอกดูหนังแล้วก็
อืม
เอ่อ อาศัยอ่านนู่นนี่ตั้งแต่สมัยเด็กๆครับตั้งแต่ตัวเท่านิ้วก้อยครับ
ใช่ เฮ้ยไม่ใช่แล้วนั่นมันสเปิร์ม
<laughs> โอเคบุกไปแล้ว เยสรอดไหมรอดไหมโอเค ศัตรูอยู่ไกลภัยยิงไม่โดน
สโต
ยิงไม่
ไอตัวนี้ไอทีมนี้กำลังล่ออยู่ ทีมนี้กำลังล่ออยู่ฉะนั้น
ทีม A กำลังล่ออยู่
เออฉะนั้น
เป็นเป้าทำให้นั่นเบี่ยงเบนความสนใจไปเฟสที่สามกัปตันจะเผด็จศึกกัปตันบอกว่ากัปตันจะเผด็จศึกแต่เขาจะเผด็จศึกได้ไหมเดี๋ยวเรามาดูกัน
เราไม่แน่ใจว่าเผด็จศึกหรือเปล่าเพราะห้องมุมนี้เรายังไม่ได้เข้าไปเช็คผมไม่มั่นใจว่าจะเหลือแค่ตัวนี้ตัวเดียวหรือว่ามีอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงในห้องนี้
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ทุกครั้งที่ผมบุกผมจะต้องระวังหลังทิ้งไว้ให้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นด่านไหน
เฮ้ยมันมีโผล่มาข้างหลังด้วยเหรอ
มีมี
หรอ
มีเล่นไปเรื่อยๆนี่คือแบบอยู่ๆก็โผล่อะ
เออเออน่าสนใจ ไปลองดูนะครับเกมนี้แล้วถ้ายิ่งถ้าสมมติคลิปนี้ถูกปล่อยเร็วเนี่ยเกมมันก็จะลดราคาเหลือไม่ไม่กี่ไม่กี่บาทถ้าซื้อราคาเต็มก็สามร้อยกว่าบาท
โอเคศัตรูมีแค่ตัวเดียว
All clear.
โอเคเคลียร์แล้วเย้สำหรับ mission อัฟกานิสถานนะครับ
อ่า สี่ดาวครับ
สีดาวหรือเปล่าเย
โอ้โหธรรม้ดา
เออ
<laughs>
ไอยาอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าอัปเกรดนะครับ gameplay ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอาจจะไม่ได้บู๊สนั่นหันแหลกแต่ว่ามันทำให้เราได้ใช้ อี คิว กับ ไอ คิว ในในตัวของเรานะครับว่าก็อย่างที่บอกนะครับว่าเกมนี้ราคาเต็มก็สามร้อยกว่าบาทแต่ถ้าใครอยากได้แบบในราคาที่ถูกจริงๆสุ่มลุ้นเกมแพงมีเกม
อ่า
Breach and Clear อยู่ในรายรายชื่อเกมสุ่มเพราะว่ากัปตันได้เสนอมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ใส่เข้าไปในคลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วมากับ mission ที่สองอ้าวอันนี้มีประตูเดียวอ่ะ
อ่ะอันนี้ผมจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะผมจะเล่นแบบรวดเดียวเลยนะ
อ่า
เออด่านนี้มีประตูเดียวก็คือเข้าได้ทางเดียว
อธิบายหน่อยก็ดีอธิบายหน่อยก็ดี อืมอืม
มุมมองน่าจะเป็นคอขวด ทางเข้าแคบ
โอ้โห
แยกเป็นสองประตูสองห้อง
อืมอืมอืม
เราไม่แน่ใจว่าจะมีตรงไหนอยู่มั่ง
ครับ
ฉะนั้นต้องรอบคอบประตูเดียวเข้าได้สี่คนแต่ว่าต้องระวังข้างหน้าสองข้างหลังไม่ต้องก็ได้เพราะข้างหลังเป็นจุดเริ่มต้น
อ่า อ่า อืม
ฉะนั้นข้างหน้าวางไปเลยสาม
โอ้โห
แล้วก็
ละเอียดมาก
backup ไว้สักตัวหนึ่ง
อ่าโอเคมาเราจะมาดูกันว่าสิ่งที่กัปตันเขาพูดน่ะหมายถึงอะไร
พี่เชอยากให้เขาแบบไปเงียบๆหรือแบบว่าพังประตู
ผมอยาก พังประตูครับ
โอเค shotgun ไปเลย
shotgun เป็นอะไรที่สะใจมาก
Stack up.
มาเรามาดูกันในส่วนของเฟสหนึ่ง ว่ากัปตันจะกำหนดแต่ละตัวละครให้เขาทำหน้าที่ไงบ้างส่งตัวแรกไป จุดหลังโต๊ะ
Consider it done.
อ๋อมันมีการกำหนดนะครับมีการกำหนดไปหลังโต๊ะแล้ว
ใช่
move ออกมานอกโต๊ะ
Got it.
move ไป cover ก่อนแล้วก็ move กลับ มา
Yes, sir.
อืม
เพื่อที่จะเอ่อ stand by เพื่อที่จะรอ
เอาง่ายๆด่านเนี้ย ผมเล่นแบบหลายรอบอะชอบอะ
เหรอ
เออประตูแม่งน้อยดีแล้วแบบ
ด่านนี้ผมก็เล่นหลายรอบนะเพราะว่าผมจะเอาสี่ดาวเพราะมันไม่สามารถจริงๆไอ้ยะเราจะมาดูกันสิว่ากัปตันจะได้สี่ดาวไหมถูกเข้าไปแล้วครับ
โอ้ผม ผมเล่นรอบเดียว อ่ะ
Breach Hell yeah อ้าวเคลียร์
โอเคไม่มีแสดงว่าอยู่ในสองห้องนั้น
งานเข้าแล้วครับถือว่างานเข้าไหมกัปตัน
ไม่ครับไม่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 ผิดครับเพราะเราต้องเด็ดขาดแต่ไม่แน่นอนไงแผน
ผิดแผนปะ โอเคเรามาดูกัน เรามาดูกันว่าเฟสสอง กัปตันจะวางตัวละครของเขายังไง
Stay sharp.
กัปตันได้ใช้ skill ของแต่ละตัวบ้างไหม
Consider it done.
ยังครับยังเพราะเพราะช่วงแรกๆช่วงแรกๆผมจะไม่ค่อยได้ใช้ skill
ยังไม่เคยได้ใช้เลยเหรอ อ๋อแต่ว่าถ้าไปหลังๆเนี่ยมีใช้บ้างใช่ไหม
Consider it done. On it.
โอ้โหเพียบอะครับบอกให้บางทีเรา
มียากกว่านี้เหรอ
มีครับแบบว่าอยู่ไกลๆอะเจอ sniper อะเราต้องฝ่าไป
เอ อโอ้โห
Roger.
ให้ได้อะ
Consider it done.
น่าสนใจน่าสนใจนะครับ โอเค
ไม่ใช่ ระวังหลังไว้ คือแบบผมชอบเน้นแบบสมจริงไง
ครับครับ พูดตรงเลยว่าเกมแนวนี้กับเอากดไม่ยอมบอกเลยโอเคมีหนึ่งตัวหลบอยู่หลังตอนนี้บวกกันอยู่
บวกกันอยู่นะโอเค
ไม่ไหวจริงๆนะครับมาเรามาดูกันที่เฟสสามตอนนี้มีศัตรูหนึ่งตัวหลบอยู่หลังโต๊ะนะครับแล้วก็ หน่วยของเรา อยู่ที่กำบังถ้าออกไปเนี่ยโดนแน่นอนมีโอกาส
Stay sharp.
เสียชีวิตได้
อ่านี่ skill ทีมแรก อะไรวะ
บริไอเอ่อ Breacher ใช่ไหม
อ่าใช่
อ่า
Breacher ก็เนี่ย skill เด่นๆมาเลยคือโยนระเบิด
อืม โยนเป็นระเบิดเลยเหรอ
โยนเป็นระเบิดเลยครับ flashbang ไม่ต้อง
โอ้
แล้วปล่อยให้ทุกคน
Done.
ถ้าไม่มี flashbang ใช้ condo bang ได้ไหม
เอาที่พี่สบายใจอะ
Yes, sir.
โอ้โห
โอเคโอเค
Done.
เห็นว่าคลิปมาคลิปมันเครียดตั้งแต่แรกแล้ว
มันไม่เครียดเออ
เกมมันไม่ได้เครียดขนาดนั้นนะครับมันเป็นอ่ะโยนระเบิดไปแล้วเยส
Frag out.
โอเค
เห็นป่ะเห็นป่ะทุกคนจะแบบพลังเขียวหมด การได้ดาว การได้ดาวคือสีดาวคือห้ามทำให้ทุกคนตายหรือว่าเลือดถึงสีแดง
อืมอ๋อมีหน้าล่ะเมื่อกี้ด่านเมื่อกี้ไอ้
Roger. Roger.
นายคนที่สองเลือดดูเหลือครึ่งหลอดแต่กัปตันก็
Consider it done.
ใช่
ยังได้สี่ดาว นี่ได้ทั้งคลิปได้ทั้ง gameplay ได้ทั้งวิธีการเล่นและเทคนิคดีๆนะฟังไว้ฟังไว้เนี่ยอาจารย์สอนไม่ฟังกัปตันสอนเนี่ยฟังไว้จริงๆไอ้เหี้ยเนี่ยเขาไม่มีสาระหรอก
Yes, sir.
อ้าว
โอ เค
Consider it done.
อ่ะผมจะแยกเป็นประตูละสองคน
Got it.
น่าสนใจน่าสนใจ
ไอ้เหี้ยไม่ถึงอีก
เกมนี้ถ้าถูกพัฒนามาแบบให้มันเป็นเล่นเป็น first person ได้นะผมว่าน่าสนใจ จริงๆโอเคเรามาดูเฟสที่สามใช่ไหม
Check your corners.
ถ้าคนแบบดูหนังแบบชอบเป็นแนวทหารแบบซี คิวบี
อืม
นี่จะแบบใช่อะเกมนี้แบบ แม่งโดนอ่ะ
เฟสที่ห้า
อ่า อันนี้ผมจะโยนระเบิด flashbang เข้าไปในห้องนะ
ไอ้ยะเอาละครับ
เพราะว่าใช้ตัวนี้นำ Got it.
นี่คือการจู่โจมแบบในหนังสวาทและในหนังเรื่องอื่นๆนะครับกัปตันกำลังจะทำเทคนิคนั้นให้ดูจริงๆในเกมยาสระผมและ
Got it.
<laughs> ในเกม Breach and Clear นะครับ
ทีมแรกผมจะโยน flashbang แล้วให้อีกตัวหนึ่งรอ แต่ทีมที่สองผมจะให้เนี่ย
อ่า ครับ ครับ
เห็นปะ
อืมอืม
มันจะเป็นอย่างเงี้ย คือถ้าอย่างเงี้ย
อืม
มันจะอยู่หน้าประตูแล้วมันจะเอียงตัวเข้าไป
อืมอืม
แต่ถ้าเกิดมาอย่างเงี้ย มันก็จะมาอยู่หน้าประตูแต่ไม่เปิดประตูเข้าไป
อืม อืมอืม
ฉะนั้นเราจะให้มันเอียงเข้าไปก่อน
อ่าแล้วอีกนายหนึ่งอ่ะ
อีกนายหนึ่ง
เหลืออีกนายหนึ่ง
Roger.
ก็มาอีกประตูหนึ่งเพื่อให้มุมมองด้านอีกด้านหนึ่งที่ว่ามันมืดอยู่อย่างนี้ป่ะ
อ๋อ อ่าโอเคบรีดเมื่อไหร่บอกด้วย
แต่ว่าไอ้ตัวนี้ เพราะว่าไอ้นี่เดินไปปุ๊บมันจะเปิดประตูเร็วกว่าไอ้นี่คือต้องหันเข้าไปข้างในนี้ด้วย
อืม สุดยอดอะ
Stay sharp.
อ่าลุยแล้วครับข้างในห้องล็อกเกอร์มีสามตัวโยนระเบิด
Flashbang.
flashbang เข้าไปมึนอยู่ ตอนนี้ในห้องล็อกเกอร์มีศัตรูทั้งหมดสามตัวซึ่งมึน flashbang อยู่
Roger.
ใช่
ส่วนในเอ่อน่าจะเป็นห้องบอสใหญ่มีหนึ่งตัวมีสองตัวใช่ไหม มีสองตัวล้มไปหนึ่งตัวแล้วอีกตัวหนึ่งหลบ
มีสองตัวแต่ตายไปแล้วหนึ่ง
Roger.
อยู่หลังโต๊ะเราจะมาดูกันว่า
ใช่
phase ที่หกถ้าผมจำเลขไม่ผิดนะ phase ที่หกหรือเจ็ดเนี่ยแหละ
On it.
กัปตันจะใช้วิธีไหนและเขาจะผ่านได้ไหม ตอนนี้ทหารเขายังเหลือทั้งหมดสี่นายเลือดยังเป็นสี เขียวอยู่
Consider it done.
มาเราจะมาดูกัน
ทีมนี้ผมจะให้มันอยู่เงี้ยเพราะว่าไม่อยากเสี่ยงเข้าไปถ้าเกิดเสี่ยงเข้าไปนี่มันหลบอยู่หลังโต๊ะอยู่นะ
อืม
ตาย เราอะตาย
ล่อประมาณนั้น
อ่า
Moving.
เก็บเล็กเก็บน้อยเข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้วครับ บุกเข้าไปแล้วเก็บในห้องล็อกเกอร์ทั้งหมดสามนาย
ก็คือเราจะกดดันตอนนี้คือเฟสที่เจ็ดเราจะกดดันแล้วยังไงก็ต้องจบ
อ่า phase ที่เจ็ดนะครับ phase นี้กัปตันว่าจะปิดได้ปิดปิด phase เลยได้ไหม
ก็ก็ปิดไปแล้วดิเดี๋ยวมีคนทักมา
ไม่ใช่ phase
Roger.
เอาละ
ไอ้เหี้ย เกือบตามแม่งไม่ทันมันมุกแม่งแต่ละมุก หิบหาย
อ่ะ พี่พี่เชอยากให้ผมปิดใช่ไหม
Got it.
ไม่ไม่ผมถามเฉยเอาที่เล่นไม่อายเด็กอะ
ได้ โบ้แม่งเลย อ่ะ เต็มที่
โอเค
Consider it done.
ตอนนี้กัปตันตั้งค่าให้มันจู่โจมเลยใช่ไหม
บุกเข้าไปเลยครับเคลียร์ไปเลยเพราะว่าไอ้ตัวหนึ่งมันกำลังมึนอยู่
โอ้โห ตอนนี้เหลือตัวเดียวนะครับที่อยู่หลบอยู่เก้าอี้
On it.
เอ่ออยู่หลบอยู่หลังโต๊ะทำงานซึ่งมีสองนายนะครับที่กำลัง
ไอ้ไอ้นี่มันแปลว่าอะไร
อันนี้ผมว่าไม่รู้เหมือนกันแต่ประมาณ
อ่ะหรือว่ามันเป็นแม่เหล็กกับดูดกระสุนเอออ่ะให้มันดวลไปอย่างนี้นะ
ประมาณดวลปืนอ่ะเออ ดอไฟ
ก็คือไอ้ตัวนี้ดึงความสนใจไปก่อนแล้วเราจะเอาทีมนี้บุกเข้าไปข้างหลังอีกที
อืม
Yes.
อารมณ์เหมือนประมาณยิงยิงเลยอ่ะไม่หลบอะไรเงี้ย
ใช่ โอเค
เก็บไหมเรียบ ร้
Target's down. Area clear.
อยปิดในเฟสที่เจ็ดนะครับไม่มีทหารเสียชีวิตแต่ว่ามี
<laughs> เฮ้ย อ๋อเฟสเราเยอะเกิน
เลือดลด เอาตกลงเฟสมีส่วน
เออมีมีมี
อืม
สองดาวอายเลยกูไม่เป็นไร
mission mission continue ก็ดีแล้วเอ้ย mission complete ก็ดีแล้วครับ ก็เอาง่ายๆ phase มีส่วนในการ ในการเอ่อ
ในการได้ดาวอ่า
ฆ่าดาวและค่าประสบการณ์ทั้งหลายนะครับ
ถามว่าดาวเอาไปทำไมเอาไปปลดล็อกด่านและปืนนะ
อืม ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะมันทำให้คนกลับเข้ามาเล่นใหม่ เพื่อที่จะได้เอ้ยเรื่องแค่นี้เองเล่นใหม่เอ้ยด่านนี้เราเคยเล่นมาแล้วเล่นใหม่แต่ผมบอกเลยนะครับว่าเกมนี้ผสมความเป็น
ใช่
roguelite อยู่นั่นก็คือศัตรูสุ่มเกิดถ้าผมให้กัปตันไปเล่นด่านเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งศัตรูจะไม่ได้อยู่ในห้องล็อกเกอร์สามตัวเหมือนเดิมแล้ว
ใช่ลองไหม
อืม
ลองลองสุ่มนะเดี๋ยวเขาจะไม่เชื่อกัน
ไม่เป็นไรกัปตัน mission เดี๋ยวนะงั้นคลิปนี้พักไว้เท่านี้ก่อนดีกว่า
เออเนาะ โอเคโอเค
อยากให้กัปตันมาเป็นขำๆดูว่า Breach and Clear มันดียังไง
<laughs> โดนด่าอย่างเดียวเลย เกมแชมพูและผงซักฟอก
<laughs> เกมนี้มันดียังไงเจ๋งยังไงทำไมกัปตันเขาถึงสนับสนุนเกมนี้นักยังไงฝากไว้เพียงเท่านี้กดไลค์กดแชร์
อืม
ไปด้วยว่ามีคน cast Breach and Clear เป็นที่เรียบร้อยแล้วฝากไว้เท่านี้กัปตันมีอะไรฝากไหม
<laughs> ก๋วยเตี๋ยวเล็กใสเล็กน้
มั่งอีกแล้วแม่งคลิป Insurgency มึงก็ฝากอย่างนี้โอเคฝากไว้เท่านี้บายเอออย่าลืมนะลุ้นเกมแพงมีนะ Breach and Clear โอเคฝากไว้เท่านี้
ำไม่จ่ายอะขอเลยได้ปะ
<laughs> บาย
<laughs>